เป็นยังไงกันบ้างคะ เพราะกันไหมเอ่ย นักร้องที่สามของเรา
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งสุนทรียะแห่งความไพเราะเพาะชำแบนค่ะ
เพาะชำแบนค่ะ
จากโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำค่ะ
ใช่ วันนี้นะคะพวกเราได้มีโอกาสมาแสดงนะคะ ดนตรีให้ผู้ท่านฟังด้วย
ในงานอะไรคะในงาน
ในงานเทศกาลกินเจเด่นเดินโคราชนะคะ
ชมรถหรูดูดนตรีค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกท่านกินข้าวกันมาหรือยังคะ ฟ้ากินหรือยังเอ่ย
ยังเลยค่ะหิวมากเลยอ่ะ
อ้าว
วันนี้ฝั่งทางด้านขวาของท่านด้านซ้ายมือของหนูนะคะ มีฟู้ดทรัคมีของกินเยอะมากเลยนะคะทั้งของคาวของหวานและก็ของเล่นด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก หรือไม่แน่ก็วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดังพริ้วลมพัดมาชายทุ่ง เด็กขี่หลังควายถ้าเขามาขาดพุง ไฟฝันเรื่องรุ่งเป็นลูกทุ่งไทย เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชมน่าอนุรักษ์ เอาไว้ เพลงพื้นบ้านเราก็ไม่สูญหายเพราะเพลงจับใจชั่วลูกชั่วหลาน งานวัดที่ไหน ต้องไป แข่งขัน ประกวดประชันกับเขาที่นั่น ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่มจันทร์มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเว ที เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน เป็นเหมือนสวรรค์ นำพาให้ม เต็มที่ น้ำเสียงเนอให้เธอช่วยที เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืมงานวัดที่ไหน ต้องไปแข่งขัน ประกวดประชันกับเขาที่นั่น ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่มจันทร์ มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเว ที เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน เป็นเหมือนสวรรค์ นำพาให้มา เต็มที่ น้ำเสียงเนินเออให้เธอช่วยที เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม